เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านก็ด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety กันอีกเช่นเคย และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม วันพีชมือถือกันอีกแล้วนะครับผม หรือว่าเกม Voyage นั่นเองนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่หาชื่อเกมไม่เจอนะครับผมผมได้ทำการอ่าเขียนชื่อเกมไว้ที่หลังคลิปแล้วนะฮะสามารถ Copy ไปวางได้เลย มันไม่มีลิงก์โหลดนะคนดูสามารถดาวน์โหลดได้ทาง Play Store ได้เลยนะครับผมนะหรือว่าทางด้านของ iOS Android เนี่ยมีหมดเลยนะพิมพ์ชื่อเกมไปก็คือเจอแน่นอนนะฮะแต่ว่าของ iOS เนี่ยผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดรู้ก็อ่า บอกคอมเมนต์เนาะใต้คลิปให้หน่อยก็แล้วกันเนาะก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆท่านอื่นมากนะคะเดี๋ยววันนี้นะครับผมผมจะมาสอนทำการดองนะครับผมทางด้านของเกณฑ์ขอพรนะครับผมตามชื่อคลิปเลยนะฮะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มาเล่นใหม่เนี่ยเราไม่รู้ว่าอาจจะสุ่มไปเลยดีไหมสำหรับเกณฑ์ขอพรเนี่ยแล้วก็มันสามารถดองได้ไหมนะฮะหรือว่าจะเอาทางด้านของผลไม้ทองเนี่ยไปทำการสุ่มอย่างอื่นดีนะสำหรับมือใหม่เนี่ยคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการแนะนำกันละกันนะเพราะว่าผมก็เพิ่งเล่นได้ประมาณเดือนแรกอยู่นะครับผมสำหรับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยก็แล้วกันเดี๋ยวเราเข้าสปอนเซอร์แล้วไปเจอกันในเกมเลยดีกว่าครับท่านผู้ชม
สำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะผม add ไปเลยที่ LINE แอด PowerPay มีแอดนำหน้าหรือว่าสะดวกทาง Facebook สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย โดยทางด้านของเพจ PowerPay รับเติมเกมบันทึกลับสามก๊ก ROV PUBG Free Fire Apex Legends Seven Knights ทู นะครับผม My Hero Academia โต้หลัวต้าลู่สับยุทธวีนันจันทร์รวมถึงเกมใหม่ๆอย่างนิโนคุนิก็รับเติมเช่นกันนะครับผม เกมอื่นๆอีกมากมายมากกว่า สามสิบ เกมท่านผู้ชมได้เลือกเติมกันเลยนะฮะ เกมเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นก็รับเติมเช่นกัน เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวเชียวนะครับท่านผู้ชม ใครอยากเติมตอนไหนเวลาไหนได้เลยนะฮะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมนะ ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเลย PowerPay นะครับผมเปิดให้บริการในนามบริษัทนะครับผมไม่ได้รับต่อจากใครใดๆทั้งสิ้น มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ไม่โดน refund แน่นอนนะผู้ชม ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม
เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับตัวละครใหม่ตอนนี้เป็นโมโมสกิกิออนนะครับผมพลเรือโทแห่งกองทัพเรือนั่นเองจะเป็นตัวสายฮิวนะครับผมเห็นเขาบอกว่ามันเก่งกว่ามันโก้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมอ่าทำการเปิดมาโก้ไปแล้วสิบเอ็ดดาวไปแล้วนะครับผมอ่ะสำหรับตัวละครใหม่เนี่ยผมจะแนะนำเลยนะครับผมเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆถ้าเกิดว่ามีตัวละครนี้หรือว่าตัวละครที่มันเป็นอ่าทางด้านของ ตัวแรกๆน่าจะไม่ใช่กราฟนะครับผมนะน่าจะเป็นตัวละครแบบกากๆง่อยๆผมก็จำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรนะครับผมแต่ตู้แรกอ่ะมันดองไม่ได้นะคนดูนะผมไปทำการอ่า ดองมาแล้วนะครับผมแล้วก็ ไอ ดี นั้นน่ะเสียฟรีไปเลย คือไม่สามารถดองได้นะครับผมใครที่บอกว่าดองได้ผมเถียงขาดใจ มันดองไม่ได้นะฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะทำการดองต้องดองตู้ที่สองเป็นต้นไปตู้ที่สอง สาม สี่เนี่ยคือดองได้แล้วนะครับผมแล้วก็ สำหรับมือใหม่เนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะแนะนำก็แล้วกันผลไม้ทองเนี่ยมันหาได้ง่ายอยู่แล้วนะฮะผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเอาไปทำการนี่ครับผม เกณฑ์ฮีโร่นะฮะเนี่ยเกณฑ์ฮีโร่ชั้นเลิศตรงเนี้ยกดไปเลยฮะพันแปดกดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับผมสำหรับตัวละครเนี่ยของผมตอนนี้นะครับผมมีแต่ตัวตึงๆ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำใน อี พี หน้าก็แล้วกันว่าตัวละครที่เราสุ่มมาเนี่ยแล้วก็ควรที่จะปั้นไปยาวๆเนี่ยจะมีตัวละครอะไรบ้างนะฮะเวลาผ่านด่านมันก็จะได้ผลไม้ทองเยอะขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปที่อ่าตู้นี้ก่อนก็แล้วกันอันนี้ผมบอกมือใหม่ก่อนนะมือใหม่เอามาเกณฑ์นะเกณฑ์ชั้นเลิศตรงนี้นะครับผมเกณฑ์ไปเรื่อยๆเลยนะครับผมเกณฑ์ไปเรื่อยๆเลยเพราะว่าเวลาเราเกณฑ์ครบเนี่ยเห็นไหม ครบแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยแรกๆที่สมัคร ไอ ดี ใหม่นะก็คือห้าสิบครั้งการันตีตัวแก่นแท้ตัวแก่นแท้มันจะเก่งอยู่แล้วเนาะ แล้วก็หนึ่งร้อยครั้งสองร้อยครั้งสามร้อยครั้งเนี่ยเกณฑ์ไปเรื่อยๆจนครบสามร้อยเลยนะครับผมเราจะได้แก่นแท้มาสี่ตัวคือทีมตึงแน่นอน หลังจากนั้นนะฮะ ตู้ที่สองมันจะอัปเดตเข้ามาพอตู้ที่สองมันอัปเดตเข้ามาเราก็ค่อยดองอ่ะตู้แรกนี่คือผ่านไปเลยนะข้ามไปเลยนะไม่สามารถดองได้นะแต่ตู้ที่สองนะครับผมถ้าเพื่อนๆจะทำการดองเนี่ยก็คือกดมาที่ตัวละครที่มันเป็นธาตุนี่นะครับผมสีแดงกับสีทองเนี่ยก็คือทหารเรือกับธาตุแสงนะครับผมหรือว่าจักรพรรดินั่นเองนะฮะ กดเข้ามาปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตดูว่ามันจะมี อ่าหนึ่งร้อยนะครับผมตอนแรกๆมันจะเป็นหนึ่งร้อยนะไอ้ตรงห้าเจ็ดเนี่ยเพื่อนๆคิดเลยว่ามันเป็นหนึ่งร้อยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสายหมัดสายเท้าหรือว่าสายปัญญาหรือว่าสมองเนี่ยมันจะอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับผมเนี่ยเห็นไหมมันจะห่างกันอยู่เจ็ดสิบนะฮะ จำง่ายๆเลยธาตุแสงกับธาตุทหารเรือนะครับผมคือหนึ่งร้อย แต่ธาตุหมัด ธาตุว่องไวแล้วก็ไอตัวปัญญาเนี่ยนะครับผมเนี่ย พละกำลังว่องไวแล้วก็ปัญญาสามอันเนี้ย มันจะสตาร์ทที่เจ็ดสิบนะครับผมถ้าเพื่อนๆนะครับผมทำการดองให้ดองตัวละครที่มันเป็นสองธาตุนี้เนี่ยเห็นไหมธาตุแสงกับธาตุทหารเรือพอเราดองไปเสร็จปุ๊บเนี่ยตู้ใหม่อ่ามันมันมานะครับผมตู้ใหม่มันจะมีระยะเวลาสิบสี่วันนะประมาณ สิบสี่ สิบห้า วันโดยประมาณเพื่อนๆกดไปปุ๊บนะครับผมมันจะได้ตัวละครทันทีนะฮะหนึ่งตัวอันนี้ก็คือมันจะย่นระยะเวลาในการดองของเรานั่นเองนะฮะ อย่างเช่นในรอบที่ผ่านมานะฮะผมทำการดองฟินิกมาโก้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมมาโก้ของผมก็จะขึ้นเป็นสิบเอ็ดดาวแบบนี้เห็นไหม มาโก้ของเรามันจะสิบเอ็ดดาวแบบนี้นะฮะทีมของเรามันก็จะแข็งขึ้นเนี่ยอย่างของผมเนี่ยเห็นไหม อันดับสองนะครับผม อันดับหนึ่งกับอันดับสามเขาจะขึ้นชนชั้นสูงสิบ สิบเอ็ดกันละมั้งตอนนี้นะครับผมของผมนี่คือเจ็ดอยู่นะฮะก็ติด top สองไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการดองตู้แต่ว่าแต่ละเซิร์ฟมันจะไม่เหมือนกันนะบางเซิร์ฟก็คือเติมโหดนะครับผมแต่ในกรณีที่เราดองไม่ทัน ตู้มันมาแค่เจ็ดวันหรือว่าตู้มาแค่ห้าวันอะไรเงี้ยแล้วเราทำการดองไปแล้วมันดองไม่ทันทำยังไงนะครับผม ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการนี่แต่แต่เจ็ดวันเนี่ยมันทันอยู่แล้วมันจะทันประมาณหนึ่งตัวละครนะครับผมมันจะได้แค่ตัวละครเดียวถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเอาตัวละครมาแล้วหนึ่งตัวละครนะฮะอยากจะดองอีกตัวหนึ่งทำยังไง พอเรากดตัวละครที่เป็นธาตุแสงมาแล้วเนี่ยระยะเวลาของเราสองชั่วโมงจะหมดแล้วนะครับผมแล้วไอตัวเกณฑ์ ธาตุธาตุแสงหรือว่าธาตุทหารเรือเนี่ยจักรพรรดิกับทหารเรือของเราเนี่ย มันเหลืออยู่แค่ สามสิบเอ็ด มันเหลืออยู่แค่สามสิบเอ็ดนะเพราะมันจะห่างกันอ่าประมาณสามสิบใช่ไหมให้เราทำการโยกมาเป็นธาตุหมัดครับผมนี่โยกมาเป็นธาตุหมัดทำยังไงก็ได้ดองให้มันไม่เกินสิบอ่ะถ้าเกิดว่ามันไม่เกินสิบนะครับผมเราจะสามารถดองได้แต่ถ้าเกิดว่ามันเกินสิบมันจะไม่สามารถดองได้นะอ่าประมาณนี้นะครับผมสมมุติว่าเราโยกมาเป็นธาตุสามธาตุเนี้ยธาตุหมัดธาตุว่องไวธาตุสมองเนี่ย ตั๋วของเราอ่ะมันจะลดลงนะครับผมมันจะลดลงสามสิบนะครับผมอันนี้นี่ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นประโยชน์มากแรกๆผมก็ไม่รู้นะฮะอ่าทำการสุ่มมั่วซั่วไปหมด แต่หลังๆนะครับผมก็คือดองมาก็รู้แล้วนะครับผมว่าโยกสายได้พอโยกสายเสร็จปุ๊บเนี่ยตู้ใหม่มันมานะครับผมพอตู้ใหม่มันมามันจะอ่าทำการเลือกสายสามสายนี้ให้เรานะ แล้วเราก็มาเลือกนี่ที่มันเป็นธาตุทหารเรือกับธาตุจักรพรรดิแล้วกดยืนยันไปเลย อ่าตู้ใหม่มันก็จะเด้งจาก หนึ่งนะครับผมอ่าตู้นี้นะสมมุตินะมันมีหนึ่งใช่ไหมที่เราดองไว้ใช่ไหมหนึ่งใช่ไหมพอเราโยกมาเป็นสายทหารเรือกับจักรพรรดิปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นสามสิบเอ็ด ในตู้ใหม่นะมันจะขึ้นมาเป็นสามสิบเอ็ดนะครับผมนั่นก็คือสามารถดองได้พอมันขึ้นมาเป็นสามสิบเอ็ดเสร็จปุ๊บนะครับผมเราก็ทำการสุ่มต่อได้เลยโดยที่อ่าเขาเรียกว่า ตัวละครของเราอ่ะมันก็จะย่นระยะเวลาลงมาก็เหมือนได้ประมาณสามตัวคนดูนะครับผมเราเราประมาณสามตัวแล้วก็ได้จากกิจกรรมด้วยนะครับผมได้จากกิจกรรมด้วยเนี่ยอย่างของจีออนอย่างเงี้ยกิจออนอ่ากิจกรรมนะครับผมกิจออนทะละกูกิจกรรมนะครับผมเรื่องราวท้องทะเลอะไรเงี้ยกดขึ้นมาปุ๊บเห็นไหม พอครบระยะเวลาเนี่ยเราจะได้ตัวละครกีออนเพิ่มขึ้นมาด้วยหนึ่งตัวแล้วก็ได้จากตู้ด้วยสามตัวนะครับผมสามตัวสี่ตัวแล้วแต่นะฮะบางคนเปิดอ่าดวงดีก็อาจจะแบบ ห้าสิบป้ายก็ได้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะได้เพิ่มไปด้วยเนาะอันเนี้ยประมาณนี้ถ้าเกิดว่าใครงงก็อ่าคอมเมนต์ไว้หน่อยก็แล้วกันนะถ้าเกิดว่าผมอธิบายงงเดี๋ยวจะอธิบายให้ในคลิปหน้าใหม่ก็แล้วกันนะครับผมแต่ที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้เอาแบบสั้นๆได้ใจความเลยก็คือ ถ้าเพื่อนๆทำการดองแล้วป้ายมันมันขาดอยู่สามสิบเจ็ดอย่างเงี้ยสามสิบเอ็ด สามสิบห้า สามสิบเจ็ด สามสิบเก้าอะไรเงี้ยให้เพื่อนๆโยกสายมาเป็นสายหมัดสายว่องไวแล้วก็สายเท้าเนาะ ตั๋วมันจะลดลงสามสิบนะแล้วก็ตู้แรกเนี่ยไม่สามารถดองได้ ดองได้ตั้งแต่ตู้ที่สองเป็นต้นไปนะครับผมนะอันนี้ก็คืออธิบายละเอียดที่สุดเท่าที่จะละเอียดได้ละนะละเอียดกว่านี้ก็ไม่มีแล้วแหละนะครับผมนะแล้วก็ อ่าสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่แนะนำว่าถ้าใครแบบ คิดว่าตัวเองดวงไม่ดีพอแนะนำว่าไม่ต้องเอามาสุ่มนะครับผมสำหรับเกณฑ์ขอพรนะมันไม่คุ้มนะฮะตัวละครเก่งๆอ่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเล่นก็แนะนำให้เอาเป็นตาเหี่ยวก็แล้วกันสำหรับเกณฑ์ขอพรนะตาเหี่ยวมีฮอกอ่ะก็คือเล่นได้ยาวเลยนะครับผมแล้วมันเก่งด้วยนะฮะเวลาเราเลือกก็คือเลือกสายสายว่องไวไปได้เลยตาเหี่ยวมันอยู่สายว่องไวนะถ้าจำไม่ผิดนะอ่าก็เอามาสุ่มขอพรก็ได้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าตัวเองแบบ หาสามารถหาตัวละครเก่งๆได้จากตู้แนะนำเอามาเกณฑ์ดีกว่าเนี่ยเกณฑ์ชั้นเลิศอะคุ้มที่สุดละผมได้ตัวละครเยอะก็เพราะเกณฑ์ชั้นเลิศตรงนี้แหละนะครับผมอ่ะคร่าวๆประมาณนี้นะฮะถ้าเกิดว่าใครเห็นประโยชน์อ่าว่าเป็นประโยชน์เนาะคลิปวิดีโอนี้เนาะก็คือ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนสปอนเซอร์ PowerPay ด้วยแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับผม